สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ต้องขออภัยที่ยังคงมาแต่เสียงนะครับ พอดีกลับมาพักผ่อนในวันหยุดสงกรานต์แต่อยากจะมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับแฟนๆ channel ต้องซุยครับ และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับจะไปพูดถึงเรื่องของพี่ตองกวินกันหน่อย อย่างที่ทราบว่าพี่ตองเนี่ยเพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นกับ โอ เอส ลูเวนในเกมล่าสุดในฐานะตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในครึ่งหลังนะครับ นี่คือโอกาสที่พี่ตองกวินรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ และมันทำให้พี่ตองกวินเนี่ยเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของเบลเยียม ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ ถึงแม้เกมนั้นลูเวนเนี่ยจะแพ้และพี่ตองก็เสียประตูนะครับ แต่ผมมองว่าก็ไม่เสียหายอะไรมากนะ แต่เสียดายที่พี่ตองเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นช้าไปหน่อยทำให้ต้องพลาด comeback ทีมชาติไทยในการไปลุยคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับ แต่จากการที่ได้ลงสนามเนี่ยพี่ตองกวินก็ได้เปิดใจถึงกับโอกาสในครั้งนี้บนลีกสูงสุดของเบลเยียม พี่ตองเขาบอกว่าดีใจที่ได้โอกาสลงเล่นกับ โอ เอส ลูเวนอีกครั้งที่ผ่านมาเขาลงเล่นแต่ในพ็อกซิมุสลีกแต่ในตอนนี้ลงเล่นในจูปิแลลีกเบลเยียมซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเบลเยียมก็ดีใจอย่างมากที่ทำมันสำเร็จพี่ตองเขาบอกว่าเป็นธรรมดาที่ต้องมีความกดดันบ้างเล็กน้อยแต่ก่อนลงสนามในช่วงพักครึ่งเนี่ยทางโค้ชผู้รักษาประตูของทีมก็ย้ำกับเขาเสมอว่าทุกคนเชื่อมั่นในตัวของเขาและไม่ต้องกังวลให้มั่นใจลงไปทำให้เต็มที่และมีสมาธิกับมันให้มากที่สุดในเกมในสนามนะครับพี่ตองเขาบอกอีกว่าจริงๆเนี่ยเขาเตรียมตัวอยู่ตลอดไม่ว่าจะได้ลงสนามหรือต้องนั่งสำรองเขาทำทุกอย่างให้พร้อมในทุกๆครั้งทั้งการเตรียมความพร้อมในส่วนของร่างกายและจิตใจก่อนลงสนามเพราะไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นตอนไหนดังนั้นตัวเองต้องพร้อมอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งพี่ตองเนี่ยยังชวนแฟนบอลโอเอสลูเวนนะครับให้มาชมเกมนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลลีกเบลเยียมเนี่ยเกมนั้นจะพบกับวัตแลนด์เบเวเลนนะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่มีความสำคัญมากๆทีมต้องการชนะเพื่อที่จะเล่นในเพลย์ออฟรอบสองของยูโรปาลีกนะครับซึ่งพี่ตองก็กล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยแต่ทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่และพัฒนาให้ดีที่สุดเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับโค้ชเตรียมพร้อมอยู่ตลอดนั่นเป็นสิ่งที่เขาพยายามทำมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจยังไงแมตช์สุดท้ายในวันอาทิตย์นี้ก็ช่วยเชียร์และช่วย support ทีมด้วยอันนี้เป็นคำพูดของพี่ตองกวินนะครับ ผมว่านัดสุดท้ายที่โอ๊ตลูเวนจะเจอกับวัตแลนด์เนี่ยพี่ตองน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของเบลเยียมแน่นอนนะครับซึ่งเท่าที่ดูพี่ตองลงเล่นในเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นหลายอย่างที่น่าสนใจถ้าสังเกตดีๆนะครับพี่ตองเนี่ยจะกล้าออกบอลกับเท้ามากขึ้นเยอะมากๆกล้าที่จ่ายบอลสั้นๆให้กับเพื่อนร่วมทีมหน้าประตู คือถ้าเราได้ดูตอนพี่ตองเขาอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยในฟุตบอลถ้วยลูวานคัพสองแมตช์เนี่ยเห็นได้ชัดว่าพี่ตองเนี่ยเขาไม่ชินไงกับการที่ต้องจ่ายบอลสั้นๆหน้ากรอบเขตโทษและมันมีสิทธิ์ที่จะโดนแย่งไปยิงทำให้เขาได้ลงเล่นในฟุตบอลเจลีกแค่สองนัดเพราะว่าเขาเนี่ยมักจะสาดบอลยาวออกไปข้างหน้าซึ่งไม่ใช่สไตล์ที่เปโตรวิชและซัปโปโรชอบเท่าไหร่ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับแต่พอได้เห็นในเกมนัดล่าสุดเนี่ยพี่ตองกล้าเล่นมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่านี่คือผู้รักษาประตูสมัยใหม่เป็นสิ่งที่เขาต้องมีนะครับกับการออกบอลกับเท้ารวมถึงพี่ตองในเกมนี้นะครับยังมักจะออกมานอกกรอบเขตโทษคอยตัดเกมอยู่เหมือนกันเพราะผู้รักษาประตูสมัยใหม่เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าไม่ใช่แค่เซฟแต่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมด้วยนะครับเอาใจช่วยพี่ตองกันเกมนัดสุดท้ายของลีกเบลเยียมฤดูกาลนี้ให้เขาลงเป็นตัวจริงยังไงซะพี่ตองครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเขาควรได้รับคำชื่นชมนะครับกับการที่กล้าออกไปสู้ต่างประเทศแม้ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ได้ตามที่ต้องการแต่การได้สู้ก็เอาชนะใจตัวเองได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องส่งให้กับพี่ตองกวินเลยก็หวังว่าจะได้เห็นพี่ตองนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกสูงสุดของเบลเยียมสักหน่อยก็ดีนะครับก็รอดูกันขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกในสัปดาห์นี้เป็นเกมไทยดาร์บี้แห่งฟุตบอลเจลีกนะครับที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพี่เจชนาธิปเตรียมดวลกับพี่อุ้มธีราทรนะครับเกมนี้แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเยอะมากๆรวมไปถึงที่ญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นกับเกมนี้จริงๆนะครับและแน่นอนครับถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตนะทั้ง Facebook และ YouTube ก็อย่าลืมติดตามนะครับไปคุยถึงเกมนี้กันหน่อยไปเริ่มทางฝั่งทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับต้องบอกว่าได้รับข่าวดีสุดๆเมื่อพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยและพร้อมที่จะลงสนามนะครับหลังจากเจ็บกล้ามเนื้อไปร่วมกว่าหนึ่งเดือนเลยทีเดียวซึ่งพี่อุ้มนะครับได้เผยถึงการที่จะต้องเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรและพี่เจชนาธิปพี่อุ้มได้บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เจอซัปโปโรเนี่ยเขาเล่นได้ไม่มากแต่ก็ดีใจถ้าได้รับโอกาสลงเล่นในปีนี้และดีใจถ้าได้เจอกับชนาธิปเขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ถ้าเกิด ลงไปเล่นได้เขาต้องการสู้เพื่อทีมและจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้จนเกินไปและจะพาทีมเก็บสามคะแนนให้ได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นเขาพร้อมลงเล่นอย่างมากอันนี้เป็นคำพูดของพี่อุ้มนะครับ คือพี่อุ้มเนี่ยเจ็บไปร่วมหนึ่งเดือนนะและตอนนี้ซ้อมได้เต็มรูปแบบและอยู่ที่อังเก้จะให้โอกาสลงสนามเลยหรือเปล่าซึ่งพี่อุ้มเนี่ยพูดตามตรงว่าสำคัญกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสุดๆนะครับในสองเกมล่าสุดที่มารินอสเสมอเนี่ยโอ้โหเกมลุกหายไปเลยนะครับโดยเฉพาะการวางบอลหรือทะลุช่องจากแนวลึกพอไม่มีพี่อุ้มเนี่ยไม่มีใครจ่ายบอลแบบนี้ได้เลยจะเห็นได้ชัดว่ามารินอสเนี่ย พอไปเจอทีมที่เน้นเกมรับเป็นพิเศษเลยเนี่ยเขามักจะเจาะคู่ต่อสู้ยากมากๆแต่พอมีพี่อุ้มเนี่ยจะมีทีเด็ดในเรื่องของจังหวะจ่ายทะลุช่องเพิ่มเข้ามาทำให้สามารถสร้างสรรค์โอกาสเพิ่มได้อีกนะครับการได้พี่อุ้มกลับมาสำคัญสุดๆสำหรับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าขณะที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่มีพี่เจชนาธิปกันหน่อยฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับแต่ฟอร์มส่วนตัวของพี่เจชนาธิปในช่วง สองถึงสาม เกมหลังเนี่ย ได้เห็นเลยว่าพี่เจชนาธิปได้บอลเยอะขึ้นและเขาเล่นฟุตบอลได้สนุกขึ้นนะครับด้วยการลากเลื้อยแบบสุดมันโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่เสมอกับคาชิมะนะครับพี่เจชนาธิปได้คะแนนจากสื่อญี่ปุ่นถึง หกจุดห้า ถึง เจ็ด คะแนนเลยทีเดียวนะครับเพราะเขาเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะจริงๆนะก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยพี่เจได้เผยถึงการที่จะต้องดวลกับมารินอสและเจอกับพี่อุ้มอีกครั้งพี่เจเขาบอกว่าดีใจที่ได้เจอกับพี่อุ้มเพราะไม่ได้เจอกันนานเกมเจอมารินอสเป็นเกมที่ยากแน่นอนเพราะมารินอสมีผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงและโค้ชอังเก้ก็แข็งแกร่งอย่างมากทั้งทุกจุดเลยโดยเฉพาะเกมรุกที่อันตรายแต่ซัปโปโรไม่กลัวพร้อมจะเก็บสามคะแนนเหมือนกันนะครับไทยดาร์บี้เกมนี้ที่เจลีกเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆเพราะซัปโปโรเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีไรเนี่ยความมันระดับห้าดาวครับปีที่แล้วเนี่ยซัปโปโรชนะได้เกมนั้นเนี่ยสนุกมากๆนะครับ และที่แน่ๆนะครับเป็นความภูมิใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยอีกครั้งนะครับจะได้เห็นนักเตะไทยสองคนลงดวลกันในฟุตบอลเจลีกดูอีกครั้งก็ตื่นเต้นตลอดนะครับอีกทั้งเกมนี้มันสำคัญกับซัปโปโรสุดๆเพราะเป็นเกมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการก่อตั้งสโมสรและสัญลักษณ์ทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับคือจริงๆเนี่ยทีมซัปโปโรเนี่ยมีมานานและแต่ชื่อซัปโปโรและก็การเตะที่ฮอกไกโดเนี่ยเพิ่งมี ยี่สิบห้า ปีหลังนะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญคือทางซัปโปโรเกมนี้เนี่ยเขาให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับภาพโปรโมทเนี่ยก็จะมีพี่เจชนาธิปชินจิโอโนะฮิโรกิมิยาซาวะรวมถึงทั้งเมืองก็โปรโมทเกมนี้เชื่อว่าแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยจะมาชมมาเชียร์กันเต็มสนามแน่นอนนะครับโดยย้ำอีกครั้งนะครับเกมนี้จะเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายนนะครับซัปโปโรพบมารินอสเวลา ห้าโมงเย็นถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตยิงสดแบบจัดเต็มรอดูได้เลยนะครับทั้งก่อนเกมพักครึ่งแล้วก็หลังเกมติดตามกันนะครับ สนุกแน่ๆคู่นี้ จากนั้นนะครับขยับไปพูดถึงอีกหนึ่งนักเตะไทยที่กำลังจะได้ไปลุยฟุตบอลเจลีกกันหน่อยหลังจากเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยสิทธิโชคภาโสนะครับกองหน้าวัยรุ่นของชลบุรีได้เดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยเพื่อค้าแข่งกับ เอฟ ซี ริวกิวทีมยักษ์ใหญ่ใน เจ ทู นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิทธิโชคภาโสกำลังอยู่ในช่วงกักตัวพอกักตัวเสร็จก็จะไปร่วมฝึกซ้อมและลงเล่นกับ เอฟ ซี ริวกิวนะครับล่าสุดนักเตะชลบุรีอีกหนึ่งคนก็เตรียมที่จะได้ไปเล่น เจ ทู เหมือนกันนะครับเขาคนนั้นก็คือชาญณรงค์พรหมศรีแก้วครับนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีสุดๆของชลบุรีในไทยลีกปีนี้ เตรียมที่จะได้ไปเล่นในศึกฟุตบอล เจ ทู เลยนะครับเรื่องนี้เป็นทางโค้ชเฮงวิทยาเลากุลนะครับประธานเทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี ยืนยันเองเลยนะครับว่าชาญณรงค์พรหมศรีแก้วถึงเวลาไปลุยญี่ปุ่นแล้วและตอนนี้ทีมใน เจ ทู หลายๆทีมกำลังยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวชาญณรงค์ไปเล่นโค้ชเฮงบอกว่าชาญณรงค์เนี่ยสามารถเล่น เจ ลีก หนึ่งได้แต่ต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใน เจ ทู ซะก่อนเชื่อว่าสไตล์การเล่นของชาญณรงค์ที่มีวิธีการเล่นฟุตบอลที่ฉลาดกล้าเล่นรวมถึงขยันทุ่มเท สไตล์แบบนี้ญี่ปุ่นชอบ แต่ถ้าหากจะเล่น เจ ลีก หนึ่ง ต้องไป เจ ทู และถ้าทำใน เจ ทู ได้ดีชาญณรงค์ได้เล่น เจ ลีก หนึ่ง แน่นอนนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชเฮงเอาจริงๆนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากผมเชียร์ตลอดนะครับให้นักเตะไทยเนี่ยไปเล่นฟุตบอล เจ ลีก ที่ญี่ปุ่นเยอะๆเพราะฝีเท้ามันจะพัฒนา เยอะขึ้นจริงๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปอยู่ญี่ปุ่นไปเกาะติดพี่เจเนี่ยบอกเลยว่ามันมีแต่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นถ้ายิ่งไปตั้งแต่เด็กๆยิ่งดีครับชาญณรงค์เด็กคนนี้เหมาะสมนะครับเพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่กล้าเล่นมากๆแล้วก็ญี่ปุ่นชอบนักเตะที่มีความสามารถสูงรวมถึงสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้นะครับ ถ้าได้ไปจริงๆเนี่ยชาญณรงค์สิ่งที่สำคัญนะครับก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของภาษาญี่ปุ่นครับอันนี้สำคัญจริงๆต้องไปศึกษาภาษาญี่ปุ่นต้องมีพื้นฐานไปนะครับเพราะหากชาญณรงค์ไปคนเดียวเนี่ยไม่มีล่ามไปเนี่ยมันปรับตัวยากมันจะเหมือนกับสิทธิโชคพาโสที่ไปในช่วงแรก เพราะใน เจ ทู เนี่ยนักเตะส่วนใหญ่แทบจะพูดแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดอังกฤษเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญนะครับถ้าไม่มีล่ามน้องชาญณรงค์เนี่ยต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มสักหน่อยให้สื่อสารให้ฟังในสนามฟุตบอลให้ได้มันส่งผลในเรื่องของการปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปเรียนรู้เลยนะครับและอีกอย่างครับชาญณรงค์ผมมองว่า คนนี้ไปน่าจะอนาคตไกลแน่ๆอายุน้อยด้วยแล้วไปเรียนรู้ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมีแต่ได้กับได้นะครับคือเอาจริงๆครับทีมใน เจ ทู เนี่ยสนใจนักเตะไทยเยอะมากๆแต่ส่วนใหญ่พวกเขาจะไม่ได้ซื้อครับเขาจะเน้นยืมทำให้ไม่ค่อยเห็นนักเตะไทยไปเล่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าชาญณรงค์ได้ไปจริงเนี่ยนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่เขาต้องคว้าเอาไว้ให้ได้นะครับ เจ ทู เนี่ยถึงแม้จะเป็นลีกรองของญี่ปุ่นแต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพฟุตบอลเนี่ย มันเข้มข้นสุดๆแข่งขันกันแบบหนักหน่วงมากๆนะครับ เจลีกวิ่งขนาดไหน เจ ทู วิ่งไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีและส่วนว่าชาญณรงค์จะไปเล่นทีมไหนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีการเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ครับนี่เรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่านิชิโนะเพิ่งประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด นักเตะเก็บตัวก่อนลุยคัดบอลโลกไปแบบสดๆร้อนๆนะครับซึ่งน่าสนใจอย่างมากทั้ง สี่สิบเจ็ด คนนะ และก่อนที่จะเข้าสู่การคัดเลือกบอลโลกโซนเอเชียรอบที่สองที่เหลือโปรแกรมอีกสามนัดโดยทีมชาติไทยเนี่ยจะไปแข่งขันที่ประเทศ ยู เอ อี นะครับ ทีมชาติไทยของอากิระนิชิโนะล่าสุดนะครับได้วางคิวอุ่นเครื่องสองแมตช์ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์โดยเกมแรกเนี่ยจะอุ่นเครื่องแบบปิดพบกับโอมานนะครับ ทีมนี้น่าสนใจโอมานเนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่อันดับสูงกว่าทีมชาติไทยนะครับโอมานเขาอยู่อันดับที่แปดสิบของโลกนะ แล้วก็อีกหนึ่งทีมที่จะอุ่นเครื่องแบบปิดเช่นเดียวกันก็คือเจอกับทาจิกิสถานใน อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของโลกเป็นสองทีมน่าสนใจเพราะว่าเป็นทีม ที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงเหมือนกันนะครับพอต้องเตรียมความพร้อมนะครับต้องมีเกมอุ่นเครื่องก่อนจะไปเจอกับ ยู เอ อี มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียเพื่อให้ทีมชาติไทยเนี่ยพร้อมและลงตัวมากที่สุดนะครับก็ถือว่าการเตรียมความพร้อมทำได้ดีนะครับทั้งนิชิโนะแล้วก็ทีมชาติไทยโดยไทยเนี่ยเคยอุ่นเครื่องแบบปิดกับโอมานมาแล้วที่ ยู เอ อี เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบสุดท้ายถือว่าเป็นทีมที่ทีมชาติไทยชอบอุ่นเครื่องด้วยและน่าจะได้ประโยชน์เยอะนะครับสำหรับโอมานนอกจากนี้ครับทีมชาติไทยจะเตรียมเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่สามพฤษภาคมนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเก็บตัวเข้มข้นที่เมืองไทยก่อนจะเดินทางไป ยู เอ อี แล้วก็เตรียมความพร้อมต่างๆนะครับโปรแกรมสามนัดที่เหลือย้ำอีกครั้งนะครับ จะเจอกับอินโดนีเซียในวันที่สามมิถุนายนเจอกับ ยู เอ อี วันที่เจ็ดมิถุนายนเจอกับมาเลเซียในวันที่สิบห้ามิถุนายนสามเกมนี้ อย่างน้อยต้องมีเจ็ดแต้มหากหวังจะเข้าสู่รอบต่อไปต้องทำให้ได้นะครับเพราะรายการนี้เป็นรายการที่แฟนบอลชาวไทยหวังเอาไว้มากๆเราต้องไปเล่นนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปเล่นรอบนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้เพิ่มประสบการณ์และส่งผลต่อยอดในการไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นต้องผ่านไปให้ได้แฟนบอลชาวไทยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันเต็มที่นะครับแล้วก็รอดูว่า สี่สิบเจ็ด นักเตะที่นิชิโนะเรียกไปพอตัดมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คนเนี่ยจะมีใครติดทีมมาบ้างเรื่องนี้ติดตามเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันบ่อยๆครับอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยโดยเฉพาะเรื่องเสียงนะครับพอดีผมมาอยู่บ้านเนี่ยที่อัดเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่อย่าลืมครับช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ